ปิดแล้วเหรอ เขาบอกว่าปิดแล้ว แต่เรายังอยากจะเข้ามาซื้อก็เลย ขอซื้อ
到时候你再开 email 给他看就好了。
นี่นี่ เอาเปล่า ใช่แล้ว
เอาเอาเอา
นี่แหละสิ่งที่เราตามหา ปีที่แล้วเปิดซื้อแบบไหน
เอา
ปีที่แล้ว
จ๋ามันต่างกันยังไงอ่ะมันมีชมพูกับไม่มีชมพูอ่ะ
ไม่มีอันนี้ใช่ไหม
นิวเหมือนกัน
หรือนี่วะ หรือสีฟ้า
มีสามอันว่ะจ๋า
อันนี้มั้งของก้อยสีฟ้า
อ๋อให้ดูที่น้ำ
ต่างกันไงมันเขียนเหมือน
อันนี้น้ำนม
อันนี้เป็น
กัน
นี่น้ำนม
เออเป็นน้ำนม
น้องจ๋าอันนั้นนะ
เรารู้สึกว่าเป็นสีฟ้าปะ
อันนี้
ใช่
Royal Jelly
เอาเลย พี่ป๋าเอาเท่าไหร่
เอาหนึ่ง อ๋อคราวที่แล้วเปิดซื้อรุ่นนี้
อ๋อ อันนี้มันเป็นไอเนี้ยเรียกว่าอะไรน้ำโทนเนอร์
แต่เป็นสีส้มนะคะ
อืม
แต่อันนี้มันเป็นเหมือน emulsion
ต้องซื้อแบบไหนอ่ะ
emulsion อันนี้ก็เป็นน้ำแบบโทนเนอร์เหมือนกัน
แต่ว่ามันใช้ก็คือใช้
ตบ
ตบอันเนี้ยตบ
อันนี้ไม่ต้องตบเหรอตบ
อันนี้ก็ทาเหมือน emulsion ก็แล้วแต่จะใช้กี่ขั้นตอน
อ๋อ
แล้วแต่เราจะเลือก
นี่สีส้มแบบคราวที่แล้วที่เราซื้อไป
แล้วก็ อืม